ทำอะไร จะทำอะไรไม่ให้เสียของ เดี๋ยวอัด อัดไปลงอีกช่อง <laughs> ปอกผลไม้เอาไปใส่ในถังน้ำหมักผลไม้นะจ๊ะ ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงคลุยผิว ปลิวลอยมา สุขอุราเมื่อได้ฟัง เทศกาลงานประเพณี เสียงงานวัดเขามีดนตรี ย้อนยุคสนุกเสียงดัง รำวงชาวบ้าน สนานสนุกกันจัง ลูกทุ่งไม่สิ้นมนต์ขลัง เสียงเพลงที่ดังไพเราะสนอหู ขวัญเอ๋ย ขวัญจงมา ลูกทุ่งจ๋า ลูกทุ่ง ยังอยู่ ไม่เคยจางหาย ได้ยินได้ฟังได้ดู ลูกทุ่งไทย ยังอยู่ คู่ เมืองไทย ส่งสำเนียงเสียงร้องบรรเลง ขับกล่อมท่านด้วยเสียงเพลง จากเหนืออีสานกลางใต้ ร่วม อนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งของไทย ลูกทุ่ง ไม่มีวันตาย ลูกทุ่งไทย ยัง อยู่ ฝึกร้องไปด้วยไง ช่องปลูกผักอารมณ์ดี ปลูกผักอารมณ์ดีทำไปร้องเพลงไปนะจ๊ะทุกคน นางรอง หลังรินไหลนองท้องนา หลังอุโทกตกมา ตามเนินผางามสะพรั่ง จาก ทานไหล หลัง สาวน้อยรอยช่าง งามเหมือนดัง เงือกน้ำ นางลง สะสงลงในสายชน แหวกกระแส ว่ายวน ระเริงสายชน เย็นช่ำ จอใจฟังจำ พี่ลงครวญคราม เอ่ยน้ำคำพร่ำรักฝากใจ น้ำตกนางรองอาจเป็นสองรองเขาอื่น แต่เจ้างามชื่น จะไม่เป็นสองรองใคร เจ้าชื่อนางรอง แต่น้องจะรู้บ้างไหม นางเอกประจำใจ พี่มั่นหมายไว้แด่น้องนางเดียว นางรอง พี่ปองน้องเป็นขวัญตา เจ้าเป็นข้าวคู่นา พี่จึงขอมา เก็บเกี่ยว มอบใจรักเหนียว เสมือนคมเขียว เกี่ยวหัวใจเจ้าไว้ครอบครอง วิ เพลินดีไหม มีอีกช่องหนึ่ง ช่องปลูกผักอารมณ์ดี ทำสวนไปด้วยร้องเพลงไปด้วย เปิดเข้าไปเถอะกี่ช่องก็ได้ อุ้ยเปิดเปิดทิ้งทิ้งไว้แหละทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ ทำไม่ทำลงไม่ลงไม่เป็นไรเปิดทิ้งทิ้งไว้แต่ขอให้ลงสักหนึ่งคลิปก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า มันเท่ากับเราเปิดช่องสร้างช่องแล้วไงเผื่อ YouTube มันจะออกกฎนู่นนี่นี่นั่นมาอีกใช่ป่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็ เปิด ช่องแล้วลงคลิปด้วย หนึ่งคลิปก็ได้สองคลิปสามคลิปก็ได้แล้วแต่เปิดมันสิบช่องยี่สิบช่องยังได้เลย เปิดไปให้ให้ไอ้ รกเซิร์ฟเวอร์มันซะงั้นน่ะ อืมเดี๋ยว YouTube มันคงจะงงนะไอ้บ้านี่มันทำเปิดซะตั้งหลาย เอ่อหลายบัญชีเลย ทำไมอ่ะ ทีทีมงาน Google Ad อ่ะยังมีเป็นเท่าไหร่มีเป็นร้อยล้านบัญชีได้มั้ง ใช่ป่ะใช่ป่ะ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไร เอาไว้โปรโมทช่องให้กับเนี่ยสมาชิก ใช่ป่ะอัดเงินโฆษณาแล้วก็ทำงานซะ Google Ad ไปดีกว่า จะลงช่องไหนดีเนาะ เอาลงช่องไหนดีนะ <laughs> เอาลงช่อง ว่ามีหลายช่องอ่ะ ลงช่องไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเอง ไปละ แค่นี้นะเฮ้ยยังยังยังไปไม่ได้เลย มาก่อนอ้าวมาหมักของน้องตั้มช่องความสุขปลูกอินทรีย์ พร่องแล้วพร่องแล้วเติมอีก <laughs> เติม เติมนี่ใครสนใจก็ไปหาช่องความสุขปลูกอินทรีย์น้องตั้มเขาขาย เขาขายนี่ อุ้ยหอมดีจริงๆเลยนะเนี่ย ขายปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดขายน้ำหมักปลาขายหัวเชื้อต่างๆ ไปดูไปดู อุ้ยหอมมาเนี่ย หอมจริงๆนะเนี่ย หอมมากเลยอ่ะ หรือจะเอาลงช่องใหญ่ดีเอาลงช่องใหญ่ดีกว่าเนาะ <laughs> เสียดายอีกเสียดายคลิปอีก นี่ ลงช่องใหญ่แบบซ้ำๆก็ได้แล้ว มันอัดคลิปคนละคลิปอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ แต่เราเปิดไว้หลาย ช่องมาก เผื่อเผื่อไว้ ไม่ทำอะไรมากหรอกเปิดทิ้งไว้ซะงั้นน่ะ เอาไว้ขายเปิดช่องทำทำช่องขาย <laughs> บ้าแล้วทำอยู่คนเดียวจะจะนั่นได้ไงทำไม่ทันหรอก เหนื่อย ทำคนเดียวหมดเลยสวนเสริญเห็นป่ะ โน่นนี่นี่นั่น เก่งป่ะทำคนเดียว ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวนลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานี่เดี๋ยวเราจะต้อง เอ่ออัดคลิปพาทัวร์ ผักสวนครัวอีกแล้วนะเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะว่าช่องต้อมรักการปลูกผักยังไม่ได้อัปเดตนู่นนี่นี่นั่นเลย ช่องนั้นก็เปิดทิ้งไว้ให้คนชอบดูมาชมพืชผักสวนครัวแค่นั้นเอง ถามว่าเหรียญขึ้นดีไหมเหรียญขึ้นไม่ดีอยู่แล้วเพราะเราไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่ถามว่าเหรียญขึ้นไหมเหรียญขึ้นนะจ๊ะทุกๆคน แต่มันจะขึ้นช้าแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราลงคลิปไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเงี้ยรัวๆเงี้ยรับรองได้ช่องต้อมรักการปลูกผักเหรียญก็จะขึ้นดีเช่นกันเหรียญก็จะขึ้น ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจแล้วกันดีไม่ดีขึ้นอยู่กับเราวิ่งโฆษณากันเองเปล่า <laughs> แค่นั้นเอง ลงคลิปไปถ้ามีคนช่วยดูโฆษณาก็โอเคแต่ใครจะมาดูให้อ่ะบางคลิปอ่ะความยาวห้านาทีโฆษณาสองชิ้นปาเข้าไปหนึ่งชั่วโมงแล้วผู้ใดมาสิบเบิ้ง บ่มี อืม เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันพูดถึงอนาคตข้างหน้าทำไปเพื่ออนาคตข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้าอ่ะเออมีแรงทำก็ทำไปอีกสิบปีข้างหน้าเราจะมีรายได้เข้ามาในบัญชีแน่นอนตราบใดที่เรายังทำคลิปทำช่องของเราพัฒนาช่องเราให้ดีๆ หัวทิ่มหัวตำดูไว้เช็คด้วยต้องกลับมารีเช็คคลิปวิดีโอตัวเองด้วยมีเสียงไหม อะไรไหมหัวทิ่มหัวตำเอียงไหมอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ อยากจะบอกว่า กลุ่มรักการปลูก คนที่ยังไม่ได้ทำช่อง รีบทำ ถ้าไม่อยากเหนื่อย ก็ลงคลิปแบบรัวๆไปเลยวันละ สามสี่ คลิปเดี๋ยวจะมีคนมากดติดตามเราเองนะจ๊ะ ไปละฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้ทุกช่องจริงๆช่องเล็กช่องใหญ่ให้ความรู้หมดเลย เข้าใจใช่ไหมคนรักการปลูก กลุ่มเราจะโตไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องตราบใดที่เรายังขยันลงคลิป นะจ๊ะ สู้ไปด้วยกันจูงมือไปด้วยกันทำทำคลิปเพื่อเพื่ออนาคต ทำคลิปแบบเอ่อ เนี่ย บันทึกบันทึก พืชผักสวนครัวของเราก็ได้ นะทำไปเรื่อยๆเริ่มจากเพาะ ปลูก ยันเก็บเกี่ยวมีให้มีคลิปให้ลงตลอดอยู่ละ นะจ๊ะ ไปละวันนี้อัดคลิปลงไปทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย เจ็ดช่อง <laughs> รวมถึงไอ้มอคค่าด้วยรวมถึงช่องหมาด้วยเออช่องหมาช่องแมวเนี่ยใครมีหมามีแมวก็ลงไปรัวๆนะนี่ก็เป็นช่องเจาะกลุ่มนะอย่าลืมนะทาสหมาทาสแมวเนี่ยเห็นไม่ได้นะถ้าใครลงคลิปหมาแมวปะวันละสี่ห้าคลิปนะลงลงไปนะรับรองได้จะมีทาสหมาทาสแมวพอช่องมันลอยตัวแล้วเดี๋ยวมีทาสหมาทาสแมวมาเจอเองอ่ะไอ้นั่นคือช่องเจาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่มากๆทั่วโลกจะมีคนรักหมารักแมวนะ รักสัตว์น่ะกลุ่มคนรักสัตว์น่ะหมาแมวเนี่ยถ้าใครมีนะ ลงลงไปรัวๆเนี่ย ลงไปเอ่อหมาแมวนี่อายุประมาณประมาณเท่าไหร่ หลายปีอยู่นะ เออหลายปีอยู่นะ หมาแมวอ่ะเราก็เนี่ยอัดลงไปนะพฤติกรรมการนอนการนอนการกินของเขาเอาการเล่นอะไรของเขาลงลงไป อันนี้บอกบอกให้เลยว่า มันเป็นช่องเจาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร นะจ๊ะ แทบจะไม่ต้องไอ้นี่เลยแทบจะไม่ไม่ต้องโปรโมทช่องเลย เดี๋ยวจะมีคนมากดติดตามเองแล้วก็ดูบนไปขนาดช่องลูกสาวเรานะที่เราเปิดไว้อะช่องแมวอะ เราไม่ได้เราหยุดทำแล้วนั่นน่ะ แต่ไปย้อนดูคลิปมีคนมาดูมาดูเยอะเลย เออไปย้อนดูคลิปอ่ะ นั่นแหละคือเราหยุดทำแล้วเพราะลูกสาวไม่ได้ส่งคลิปมาให้เราก็เลยไม่มีคลิปลงเข้าใจไหม ไอ้นั่นคือยืมจมูกลูกหายใจอ่ะไม่ดีเลยนะ ถ้าเอ๊ะถ้าลูกไม่ส่งมาให้เนี่ยเราจะเอาคลิปที่ไหนลงอ่ะใช่ป่ะ แล้วลูกก็ไม่เอาช่องเราด้วยนะเออ น่ะ ที่เราเปิดไว้อ่ะจะให้ลูกเขาก็มีช่องของเขาเขาก็มีแบบเขาทำของเขาเองไง เพราะฉะนั้น ถ้า เราทำถ่ายของเราเองอ่ะ ดีที่สุด เออดีที่สุดคือการถ่ายกับมือถ่ายของเราเอง เรามีเรามีชิ้นงานของเราอยู่ในมือเห็นไหมมีผลงานของเราอยู่ในมือ สบายมาก เราไม่ต้องรอเมื่อไหร่นะจะส่งคลิปมาสักทีเมื่อไหร่จะส่งคลิปมาสักทีนะอะไรแบบนี้เราไม่ต้องรอ เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลุ่มปลูกผักของเราก็จะเป็นกลุ่ม เฉพาะกลุ่มใหญ่เจาะกลุ่มเหมือนกัน ดังนั้น สบายมาก มีคลิปให้ลงทุกวันน่ะ ถ่ายเองอยากถ่ายอะไรก็ถ่าย ทุกทุกอย่างที่อยู่ในสวนเราเอาขึ้นปกคลิปให้หมดเลย มีเป็นร้อยชนิดก็เป็นร้อยคลิปอ่ะ ขึ้นปกคลิป แล้วก็ถ่ายเลยถ่ายแนวนอนเนี่ยอย่าถ่ายแนวตั้งนะ ถ้าถ่ายแนวตั้งก็พวก short video short video เนี่ยมันเลอะเทอะอ่ะบางทีอ่ะลิงก์เหมือนถูกเกี่ยวไปแค่นั้นเอง นะลงแบบชมพู่อย่างเงี้ย คลิปสั้นอย่างเงี้ยสิบห้าวิอีกช่องคนดูเป็นพันเลยอีกช่องคนดูสองสามคน บางอย่างมันไม่น่าจะดูเป็นพันเป็นหมื่น <laughs> นะเอออย่างแบบเออ พาดูมะม่วงมะม่วงแค่เนี้ยคนดูเป็นเป็นหมื่นเลยคลิปสั้นอย่างเงี้ยอย่างฮาเลยไม่ใช่ช่องเรานะช่องอื่น บางทีมันก็ตลกกับ short video เหมือนกัน แต่อย่าลืมมายาโซเชียลท่องไว้ บางสิ่งบางอย่างมันหลอกตาเรา โดยใช้หลวงพ่อเงิน <laughs> หลวงพ่อเงินเท่านั้น ที่จะดลบันดาลให้ช่องเราโต ช่องให้แบบเออโตโตเร็ว นะจ๊ะ อยากให้ศึกษานะเราไม่ได้ใส่ร้ายใครใดๆทั้งสิ้น อยากให้ศึกษาคำว่าโปรโมทช่อง แล้วจะมาบอกว่าเราใส่ร้ายคนนู้นคนนี้เขาทำด้วยฝีมือของเขาเองก็ลองดูสิ ก็ลองไปเปรียบเทียบดูสิระหว่างคนที่ทำช่องมาพร้อมกันถ่ายเหมือนกันเป๊ะเลยอีกช่องอัดโฆษณาถาถามว่าทำมาพร้อมกันอีกช่องอัดโฆษณากับอีกช่องนึงอ่ะถ่ายไปเงี้ย ลงคลิปทุกวันเลยรัวๆเลยเออมันจะแตกต่างกันขนาดไหนถ้าไม่เชื่อก็ลองเปิดเองดูแล้วก็ทำเองดูเลยเปิดสองช่องเลยอีกช่องนึงอัดโฆษณาถ่ายถ่ายเหมือนกัน อีกช่องนึงก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วจะเห็นความแตกต่างระหว่างยอดซับยอดวิวนะจ๊ะทุกคน ศึกษาศึกษาศึกษาหาความรู้หาความรู้ การศึกษาสำคัญมากนะ การศึกษาเนี่ยสำคัญมาก จริงๆ เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่หรือไปคุยกับคนที่มีระดับการศึกษาสูงๆอ่ะ บางครั้งเราจะไม่เข้าใจที่เขาพูดนะ ด้วยความที่เขา จบแบบด็อกเตอร์อะไรแบบนี้อันนี้คือจบจริงๆนะไม่ใช่แบบไปซื้อวุฒิมาซื้อวุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาอะไรแบบนี้นะ ต้องคนที่เขาแบบจบจริงๆแล้วเรียนจริงๆเพราะคนที่ซื้อวุฒิซื้อแบบอะไรมาไปคุยกับเขารู้เลย ขนาดคือเราตัวเราเองเนี่ยจบปวสเองนะ แล้วเราไปเห็นคนที่แบบว่าจบปริญญาโทแล้วอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มันเป็นไปได้เหรอ ใช่ไหม มันเป็นไปได้ไหมจบปริญญาโทแล้วอ่านคำง่ายๆคำว่าแบบ report เงี้ย date ที่แปลว่าวันที่อะไรเงี้ย อืม have a nice day good morning ยังอ่านไม่ออก มันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้น อย่าหลง สารพัดมายานะโลกมายา การศึกษาสำคัญมากๆอยากให้ทุกคนเรียนรู้ศึกษาให้ถ่องแท้ บางสิ่งบางอย่างเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยคือเราได้ทดลองได้ทดสอบมาแล้วด้วยตัวของเราเอง เข้าใจใช่ไหม เราทดสอบของเรา แล้วเราถึงจะมาแชร์ให้ทุกคน ได้เห็น แล้วเราก็ไปดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นช่องที่อัดเงินโฆษณาเยอะๆเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ที่รวดเร็วมากๆเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ไปศึกษาเอานะไปละงานเยอะเดี๋ยวไปถ่ายต่อลงอีกช่อง <laughs> แค่นี้นะ